ค่ะ ก็เหมือนคนนะคะ ก็ต้องกินอาหารค่ะ ต้องกินอาหารทุกวันนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นไม้ก็เหมือนกันเนาะ โหนหมดแล้วค่ะ จะโหลนหมดแล้วนะคะ ผักแพรวซื้อมานะคะ ใส่กระถางไว้ก็ เลย ไม่รอดค่ะ ไม่รอด ขนาดเอาน้ำแช่ เอาน้ำแช่ใส่ถังนะคะ เด็ดหมดเลยค่ะ ก็เหมือนคนนะคะ ก็ต้องกินอาหารค่ะ ต้องกินอาหารทุกวันนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นไม้ก็เหมือนกันเนาะ ต้องจับเองนะคะ ต้องจับเองค่ะ เด็ดใบอะไรลงมือแล้วก็ จับนะคะ ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่นะคะ บุ้งมีแต่ ต้นไม้ยายปณีก็ปล่อยนะคะ ไม่ค่อยดูค่ะ มันก็เฉานะคะ มันก็ไม่งามเท่าที่ควรค่ะ วันนี้เจ้าของสองสามตัวเลยนะคะ ต้นไม้ยายปณีค่ะแล้วก็ว่าจะเอาออกไปปลูกที่อื่นนะคะ ก็ไม่ได้เอาไปค่ะ ค่ะเจ้าของค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะยายปณีก็กลัวค่ะ กลัวนะคะ สองสามตัวเลยค่ะ กิน ใบจะตัวใหญ่ๆค่ะ ยายปณีก็กลัวค่ะยายปณีก็กลัวเนาะ ต้นไม้ยายปณีก็ปล่อยนะคะ ไม่ค่อยดูค่ะ มันก็เฉานะคะ มันก็ไม่งามเท่าที่ควรค่ะ วันนี้เจ้าของสองสามตัวเลยนะคะ มีบุ้งกินใบค่ะ ตัวใหญ่ มีบุ้งกินใบยายปณีก็เลยลงมาดูนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเรานิ้วมือเลยค่ะ จะรอตาป่าก็ไม่ได้ก็ ต้นไม้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ มันเหี่ยวค่ะยายปณีไม่ได้รดน้ำมันนะคะ ต้องจับเองนะคะต้องจับเองค่ะ เด็ดใบอะไรลงมือแล้วก็ จับนะคะ ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่นะคะบุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ยายปณีก็กลัวค่ะยายปณีก็กลัวเนาะ ค่ะ ก็เหมือนคนนะคะก็ต้องกินอาหารค่ะต้องกินอาหารทุกวันนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะต้นไม้ก็เหมือนกันเนาะ มีบุ้งกินใบค่ะตัวใหญ่ ต้นไม้ยายปณีค่ะแล้วก็ว่าจะเอาออกไปปลูกที่อื่นนะคะก็ไม่ได้เอาไปค่ะ มีบุ้งกินใบค่ะตัวใหญ่ เอ้ย มีบุ้งกินใบยายปณีก็เลยลงมาดูนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเรานิ้วมือเลยค่ะ จะรอตาป่าก็ไม่ได้ก็ต้นไม้ยายปณีก็ปล่อยนะคะไม่ค่อยดูค่ะ มันก็เฉานะคะมันก็ไม่งามเท่าที่ควรค่ะ วันนี้เจ้าของสองสามตัวเลยนะโหนหมดแล้วค่ะจะโหลนหมดแล้วนะคะ ตัวใหญ่เลยค่ะตัวใหญ่ มีหลายตัวนะคะมีหลายตัวค่ะ ต้นไม้ยายปณีค่ะแล้วก็ว่าจะเอาออกไปปลูกที่อื่นนะคะก็ไม่ได้เอาไปค่ะ มีบุ้งกินใบค่ะตัวใหญ่ค่ะเจ้าของค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะยายปณีก็กลัวค่ะกลัวนะคะ สองสามตัวเลยค่ะกิน ใบจะหล่น ค่ะ ก็เหมือนคนนะคะก็ต้องกินอาหารค่ะต้องกินอาหารทุกวันนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะต้นไม้ก็เหมือนกันเนาะ มีบุ้งกินใบค่ะ ตัวใหญ่ค่ะฟักของค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะอย่างนี้ก็กลัวค่ะ กลัวนะคะ สามตัวเลยค่ะ กิน ใบจะหล่น มีบุ้งกินใบยายปนีก็เลยลงมาดูนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเรานิ้วมือเลยค่ะ จะรอตาป่าก็ไม่ได้ก็ตัวใหญ่ๆค่ะ ยายปนีก็กลัวค่ะยายปนีก็กลัวเนาะ ตัวใหญ่เลยค่ะ ตัวใหญ่ มีหลายตัวนะคะ มีหลายตัวค่ะ ต้นไม้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ มันเหี่ยวค่ะยายปนีไม่ได้รดน้ำมันนะคะ ตัวใหญ่เลยค่ะ ตัวใหญ่ มีหลายตัวนะคะ มีหลายตัวค่ะ ก็รดตอนเช้าค่ะ ก็เริ่มสดใสนะคะ ก็เริ่มสดใสค่ะ ต้นไม้นะคะ ถ้าไม่รดก็เหี่ยวเฉา ไม่รอดค่ะ ไม่รอด ขนาดเอาน้ำแช่ เอาน้ำแช่ใส่ถังนะคะ เด็ดหมดเลย ก็รดตอนเช้าค่ะ ก็เริ่มสดใสนะคะ ก็เริ่มสดใสค่ะ ต้นไม้นะคะ ถ้าไม่รดก็เหี่ยวเฉา ผักแพรวซื้อมานะคะ ใส่กระถางไว้ก็ ต้องจับเองนะคะ ต้องจับเองค่ะ เด็ดใบอะไรลงมือแล้วก็ จับนะคะ ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่นะคะ บุ้งนี่จะต้องจับเองนะคะ ต้องจับเองค่ะ เด็ดใบอะไรลงมือแล้วก็ จับนะคะ ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่นะคะ บุ้งนี่จะ ก็รดตอนเช้าค่ะ ก็เริ่มสดใสนะคะ ก็เริ่มสดใสค่ะ ต้นไม้นะคะ ถ้าไม่รดก็เหี่ยวเฉา ต้นไม้ยายปนีก็ปล่อยนะคะ ไม่ค่อยดูค่ะ มันก็เฉานะคะ มันก็ไม่งามเท่าที่ควรค่ะ วันนี้เจ้าของสองสามตัวเลยนะโหนหมดแล้วค่ะ จะโหลนหมดแล้วนะคะ ตอนแรกก็ขึ้นสีสวยอยู่ค่ะ ตอนแรกก็ขึ้นสีสวยอยู่ค่ะ ต้นไม้ยายปณีค่ะแล้วก็ว่าจะเอาออกไปปลูกที่อื่นนะคะ ก็ไม่ได้เอาไปค่ะ ค่ะ ก็เหมือนคนนะคะ ก็ต้องกินอาหารค่ะ ต้องกินอาหารทุกวันนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นไม้ก็เหมือนกันเนาะ ก็รดตอนเช้าค่ะ ก็เริ่มสดใสนะคะ ก็เริ่มสดใสค่ะ ต้นไม้นะคะ ถ้าไม่รดก็เหี่ยวเฉา ต้นไม้ยายปณีค่ะแล้วก็ว่าจะเอาออกไปปลูกที่อื่นนะคะ ก็ไม่ได้เอาไปค่ะ ต้นไม้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ มันเหี่ยวค่ะยายปณีไม่ได้รดน้ำมันนะคะ ตอนแรกก็ขึ้นสีสวยอยู่ค่ะ ต้นไม้ยายปณีก็ปล่อยนะคะ ไม่ค่อยดูค่ะ มันก็เฉานะคะ มันก็ไม่งามเท่าที่ควรค่ะ วันนี้เจ้าของสอง